อ่าวันวันนี้แฟนไม่ว่าง
เออ ไม่มา
<laughs>
บอกชวนมาแล้ว
เออ
บอกว่า อะไรอะถ้ามาก็เขาเขาเขาชอบนอน
อ๋อ
<laughs> ถ้ามาก็เดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็โซมอะไรอย่างเงี้ย ก็นอนเลยกลับไปก็เห็นหลับแล้วทุกที
เหรอ
เมื่อก่อนไม่เตะบอลก็ตามเขาอยู่ เดี๋ยวนี้ไปไม่ได้มา
อ๋อเหรอ
ก่อน สองถึงสี่ทุ่มอย่างนี้
สองถึงสี่ทุ่ม อ๋อเหรอ ใช่ป่ะ อ๋ออ๋ออยู่แล้ว
ครับเอาแค่หัน
อ่ะพี่นั่งนี่ก็ได้พี่
ไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้
นี่พี่นี่
สนามเดียวเหรอฮะ
สองสนามแต่เดี๋ยวจะเปิดสามทุ่มอีกอีกอีกสนามหนึ่งพอดีของเขาเต็ม
อ๋อ ครับ
แล้ววันนี้กี่ชั่วโมง
อ่านี่นี่สองชั่วโมง
อีกสองชั่วโมง
อีกสนาม
แต่ผมก็ว่าจะแบบอย่างนี้อยู่ก็แบบสองชั่วโมงไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนมันจะไม่พอ
เออ เออเออ
<laughs> ชั่วโมงครึ่งเหมือนจะไม่พอเหมือนกัน
คือมาคือประเด็นน้องๆมันมีเวลาสองทุ่มครึ่งใช่
แต่มันก็ไม่ไม่ไม่ต่างกันมากนะก็ก็มีครึ่งชั่วโมง
อืม
แต่ถ้ามันหาที่จอดรถยากใช่ไหม
ใช่ แต่ก่อนเราแต่ก่อนเราจองสองทุ่ม
ครับ
เราจองสองทุ่มอ่ะเราเราจะได้ตีจริงๆไงสองทุ่มสองทุ่ม
มันไม่มีที่จอด
นะนะ เออไม่มีที่จอดเราต้องวนหาที่จอดไอ้อย่างบางทีตีตีอยู่เขาเรียกให้ไปสนาม
ขยับรถ
เออเราก็เลยมาบอกว่าก็เลยสองทุ่มครึ่งเลย คือมันเสียเวลาบางทีไม่ไม่
เสียเวลาเรา
บางทีก็มี
ไม่เกี่ยวกับเราเลยนะ
เออ
จริงๆเขา
บางทีมันมีบางทีก็มี
เขาก็ต้องบริหารแบบ
มีทั้งพี่แอนพี่แอนพี่เองเขาขับรถมาก็ต้องมาทีหลัง
สั่งที่คาดผมแบบนี้มายังไม่มาส่ง
นะ
เออ สั่งมา
ใช่ไหมบางวันก็ตีดีบางวันก็ตีห่วยห่วยนะ
ก็เล่นต่อเนื่องเยอะๆหน่อยแต่เดี๋ยวนี้ เริ่มเริ่มไม่เมื่อยเออเริ่มแบบไม่ไม่เออเพราะว่าเริ่มเล่นบ่อย
อืม เริ่มอยู่ตัว
แต่เมื่อก่อนมันแบบอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละสองครั้งมากสุดอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ตีทุกวันก็เลยแบบเออเริ่มปรับตัว
ใช่ อ๋อ อืม
ก่อนหน้าเนี้ยแบบพอมาตีใช่ไหมครับแล้วแบบมันจะแบบปวดหลังเออมันแบบก้มแล้วมันจะแบบเงยไม่ขึ้นอะปวดหลังเออปวดแขนปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อา เออๆ ๆ ของของ ของผมนี่ถ้า ถ้าหยุดตีนาน ๆ อย่างงี้ จะเริ่ม
อาๆเป็นเหมือนกันครับแต่แต่ว่าเนี่ยมาตีวันที่สามอะก็ไม่เป็นเออเนี่ยอาทิตย์เนี้ยไม่เป็น
เริ่มถ้าหยุด แล้วก็ตอน ตอนนี้ที่ ที่มีอาการ ข้อ
อ๋อข้อเหรอแต่ผมเริ่ม ลงลง
อืม อืม ตบดี <chuckles>
น่าจะแบบเล่นมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ย <chuckles> ตบเก่งต้องออกกำลังกายแขน
ใช่
<chuckles> ไม่ไปออกกำลังกายแขน <chuckles> วันนี้มีกี่คนสิบเหรอครับ
มี เดี๋ยวก่อนนะ
มาอีกใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวมาพี่หล่อ
หรอ
จำได้อยู่ใช่ไหมพี่หล่อ เออ
หรอไม่ไม่อาทิตย์สองวันที่ผ่านมาไม่มา
เออ ใช่ ๆ คนไหนเขาไม่ค่อยสบาย พี่หล่อมา
เพราะว่าที่
อ๋อ ใช่
ที่พวกเขาไม่มา
ไม่มา พวกเขาไม่มา
แฟนพวกพี่แอนไม่มา
ไม่มาวันนี้เขาพัก ใช่ วันนี้เขาพัก เป็นกีฬาที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย มาเป็นเพราะเออ
แบดเนี่ยนะ
มาเป็นเพราะตีเออ
เพิ่งเล่นเหรอ
เป็นเพราะตีแบด <chuckles> เล่น เล่น เล่นตีได้บ้าง งู ๆ ปลา ๆ ตีถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ตีได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่า
อ่าโอ้ดีแล้วครับเพราะพี่
แต่ก่อน แต่
เล่นเล่นเฉย
แต่ก่อนวิ่ง แต่ก่อนวิ่ง
ๆวิ่ง
วิ่ง แต่หลัง ๆ ก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยแล้ว
วิ่งไม่ค่อยครับผมไม่ค่อยวิ่ง
คือมันจะเริ่มปวดเข่า ตอนหลังก็ตอน
อ๋ออ๋อ
ตอนหลังผมก็เลยมาวิ่ง วิ่งโซนสอง เขาเรียกวิ่งโซนสอง
โซนสอง
อา
วิ่งวิ่งจ็อกกิ้งอะไรเงี้ย
ใช่วิ่ง วิ่งชนเสา แต่ก่อนวิ่ง วิ่ง pace ก็ pace ประมาณ pace เจ็ด pace แปด เอาแบบ เอาแบบธรรมดา แต่ตอนนี้ก็ ก็วิ่ง pace เจ็ด pace แปด พักถึง pace หก ไม่ไหวแล้ว แล้วก็ แล้วก็เลยมาเอาเป็นโซนสองดีกว่า เรา ถ้า ถ้าเราออกกำลังกายโซน สิบสอง
เขาบอกหัวใจแข็งแรงโซนสอง
ใช่ๆ เออ ใช่ ผมก็เลยเล่นโซน โซนสองมา แล้วตอนหลังก็เลยไม่ค่อยได้วิ่ง แล้วพอได้ออกตีแบดก็เลยเริ่ม ผมก็เคยทั้งตีแบดด้วยทั้งวิ่งด้วยออกกำลังกายกรอบไม่ไหว
กรอบ
เช้า เช้า เช้าผมวิ่งตอนเย็นตีแบดเข้าไม่ไหว
ครับ โอ้
ไม่ไหว
<chuckles> ไม่หรอกมันกรอบ
ใช่ส่วนใหญ่ผมวิ่งวันละห้าโล วันละห้าโล
ก็เยอะ
ใช่ แล้วก็ก็เคยวิ่งสิบห้าโลก็เคย สิบห้าโลก็ สองชั่วโมงสำหรับตัวผมเอง
ครับ
คือเราอัดไม่ไหวแล้ว
ห้าโลก็โอเคแล้วนะ วิ่ง นี่ผมก็ไม่ได้จับผมก็วิ่งตามเวลา สี่สิบนาทีอย่างเงี้ยผมก็วิ่งแค่นั้นแหละไม่ได้จับ
เออสี่สิบนาที
เออ
ของผม ก็ประมาณ ถ้าห้า ถ้าถ้า pace pace แปด pace เก้าก็ประมาณห้ากิโลผมประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีประมาณสี่สิบ
เลยผมไปวิ่งลู่ไง
อ๋อวิ่งลู่อ๋อ วิ่งวิ่งลู่มันสบายกว่าสบายกว่าป่ะวิ่งลู่
วิ่งลู่ในหมู่บ้าน ก็ดีครับมันก็มันก็อย่างเรา ถ้าวิ่งอย่างเดียวมันก็เบื่อเออ
อืมมันเป็นกีฬาที่เบื่อ
เบื่อ
เพราะเพราะตัวผมอะเคยเคยวิ่งลู่อยู่ ผมวิ่งห้าโลลู่กับห้าโลสนามจริงเหนื่อยคนละอย่าง เพราะเพราะเพราะลู่อะมันมีแรงส่งแรงแรงแรงมันแน่นใช่ไหมแต่ถ้าถ้าเราวิ่งวิ่งพื้นอะมันอ่อน
ใช่ ครับ อ่า
เออแล้วหลายเรื่องเลยนะ พอดีเป็นพอดีพี่ณรงค์เขาตีแบดอยู่เขาตีแบดก็เลยชวนมาตีแบด เออก็ชวนมาตีแบดแล้วก็ตีตีแล้วก็พวกน้องๆเขาตีของเขาอยู่แล้วแล้วผมก็แล้วเสร็จแล้วก็เลยบอกไอ้พี่มาเล่นด้วยกัน แต่ก่อนเลยกลายเป็นก๊วนใหญ่
อ๋อ แล้วแล้วมาเล่นนานยังครับแบบเล่นด้วยกันที่นี่
โอ้ยเล่นเล่นด้วยกันนี่ก็น่าจะประมาณสามสามปี
อ่า
เออหมายถึงพวกเขาแต่แต่แต่ผมว่าเล่นงูปลาผมว่างูปลา วิ่งยัง
ตั้งแต่มารวมกันเนี่ยครับสามปีแล้ว
เนี่ยน้องๆเนี่ยน่าจะเล่นประมาณสามสองสามปีอย่างพวกนี้พวกทีพวกอะไร จริงๆแล้วเขาจะมีก๊วนของเขามีกลุ่มของเขา แล้วก็ปีที่แล้วของเราก็อยู่ที่ประมาณสิบแปดคน ก๊วนใหญ่ก็คือทีชวนเพื่อนเข้ามาเออแล้วก็เก่งๆของเพื่อนเขาหมด ที่เราก็ตีสู้เขาไม่ไหว
อ่า